กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC หมดสู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คน พบพ้อกับซ่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง
ใส่ทุกคนไปดิ
อ้าว เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ไปสิเนี่ย
เพิ่นกำลังตำผักกาดพี่น้อง สิเฮ็ดน้ำผัก ขั้นตอน
สวัสดีพี่น้อง
ตำผัก ตำผักกาดพี่น้อง
ตำผักกาดพี่น้อง
ขั้นตอนแรกเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำ อบแล้วอันนี้เฮามาตำ
เฮาขั้นตอนแรกเฮาล้าง เฮาล้างเฮาก็มาอบพี่น้อง อบไว้ตั้ง 3 คืนแล้วนี่
เพิ่นจึงมาตำ มื้ออื่น
มาตำ
มื้ออื่นแล้วจังสิต้มให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
หลังจากเฮาตำแล้วเฮาก็สิใส่หม้อแล้วเฮาก็สิไปแช่น้ำไว้พี่น้อง เสียงเคาะเบิ่ง
เสียงดังขนาดเนาะ บ่เป็นตาอยากเด้พี่น้องเอ้ย มีแต่กลาง
เอ้า เฮาก็สิไปแช่น้ำ
บ่ ตำละเอียดอยู่
แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง ตำบ่ละเอียดบ่ได้แล้วปวดแขนละเมื่อยพี่น้องเอ้ย
พอ พอส่ำนี้แหละเนาะ
แช่ไว้คืนหนึ่งแล้วมื้ออื่นเฮาก็สิมาตำอีก เดี๋ยวเฮาเฮ็ดให้เบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกัน
ได้พี่น้องวะ หลังจากเฮาตำเฮาก็จะมาแช่พี่น้องเอ้ย น้ำผัก แช่แล้วเฮาก็จะมาต้มบัดนี้
แช่จักชั่วโมง แช่เบิดคืน
แช่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะพี่น้อง
สิว่า 6 ชั่วโมง ตั้งแต่ตำแต่เมื่อคืน
ก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะ
ใช่ยังสิกิน
ทานไปเหรอ
บ่มีถ่าน บ่ได้ไปเอา บ่ได้ไปเอาถ่าน
ยังใส่ให้มันเป็นหยังบัด ใส่น้ำผัก
เทียนเรื่อยๆ
เทียนเรื่อยๆ จนกว่ามันสิได้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย
จืดแล้ว
ต้มให้มันจืด ถ้าต้มบ่จืดมันก็สิขมพี่น้อง
นี่ก็ยังบ่ต้มหมากออกที่ของที่ทำบ้าน
เอาออกแน่ บ่เอาออกแน่หมากนะ
ขมอำลำเข้าไป
ขมอำลำพอดีแล้วซ้ำบีโลด ต้มผักกาดบี หม้อกระดำคลือ
บ่อยากเห็นปานใดพี่น้อง
เปิดแฟลช
เปิดคือกันนะพี่น้อง แต่บ่ นั่น นี่พี่น้อง น้ำผัก เป็นน้ำจะลาวอยู่พี่น้องเอ้ย
มันทันได้เป็น ต้องเคี่ยว ตุ๋นอยู่เบิดมื้อพี่น้องจังสิได้
บ่แม่นสิกินแบบนี้พี่น้อง เอาจนเอเล่พู้นจังสิกิน อันนี้ก็แค่เริ่มต้นพี่น้อง เริ่มเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ ต้มให้มันได้ที่ เดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้อง นี่
นี่
น้ำผักเฮาพี่น้อง
ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เดี๋ยวบ่เห็นซ้ำจังได๋มือคือ
เปิดแฟลชให้พี่น้องเบิ่งนะ
หลังจากที่เฮาต้มเต็มหม้อเลยประมาณนี้ละ เคี่ยวให้มันได้ที่ แล้วเฮาใส่ข่านำไป
เคี่ยวเบิดมื้อ ใส่ข่ากับเกลือพี่น้อง บ่ได้เห็น ให้มันได้รสชาติ
บ่ได้เห็นตอนใส่ข่าพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ
ข่าก็ตำใส่
แล้วก็มีใส่เกลือนำ จากหม้อหนึ่งเหลืออยู่อันค่อนหม้อพี่น้อง น้ำผัก
เหลืออยู่ถ้วยหนึ่ง
คือหยังน้ำผักพุ่นน่ะ
ผักกาดที่เฮาเอามาอบพี่น้อง
ผักกาดหินนะพี่น้อง มันออกดอก
ผักกาดหินเฮาเอามาอบ อบแล้วเฮาก็เอามาตำ
ตำแล้วก็มาต้ม เคี่ยว
ตำแล้วเฮาก็แช่ไว้คืนหนึ่งก่อน หลายขั้นตอน
โอ้ย หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย บ่ต้องกินก็ได้ กินยากก็ดอก
กิน
กำลังพดได้ที่เลย เดี๋ยวก็ปรุงมากินกับปิ้งเกียกับแซ่บเด้อพี่น้องหอมหุ้ยๆเลยพี่น้อง
กินกับปิ้งเกียด เฮ็ดแจ่วกินกับหยังก็ได้ทุกอย่างเลยแซ่บหอมห่วยๆอยู่
นั่นพี่น้องน้ำผักเกิน น้อยพี่น้องต้มกบน้อย ใส่มะขาม ใส่หัวข่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำผักเฮา
น้ำผักที่เฮาต้มเองนะล่ะพี่น้องเอ้ยมากินให้พี่น้องเบิ่ง
ต้อง น้ำผักที่เฮาต้มเอง เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอน ที่แรกได้น้ำผักพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไทยถ่ายเบิ่งถ่ายทำให้เบิ่งอยู่ ตอนนี้กินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องกินข้าวเช้าต้มกบ
กินข้าวนำกันพี่น้อง
กับน้ำผักที่สาวการ์ตูนเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง
ต่อจากเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องมากินให้เบิ่ง
เฮ็ดกับเบิ่งคลิปตอนแรกๆก็สิเห็นดอกเปิดมาก็สิเห็นตอนเฮ็ดถ่ายทำ เห็นน้ำผักให้พี่น้องเบิ่งสาวการ์ตูนเป็นคนจัดการเลยพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องสิหาว่ามันกินบ่ได้สาวการ์ตูนต้องมากินให้เบิ่งเลยเนาะ
ใช่ไหมใช่ไหมติ แม่นบ่ พอแล้วพอแล้ว สบายดีพี่น้อง ก็พอกับสองบ่าวไทยคือเก่าพี่น้องกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดก็จักแซ่บบ่แซ่บดอกเฮ็ดครั้งแรก
ต้มกบน้อย เหมือนกบน้อยแต่กบเฒ่านะพี่น้องเอ้ยยาม กินกับน้ำผักสาวการ์ตูนเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ แรกๆพี่น้อง เปิดมาสิเห็นโลดคลิปนี้นะ แซ่บแล้วก็แซ่บแซ่บคือเก่า ผมลำอยู่
บ่ต้องใส่บีก็ได้ว่ะ โอ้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 เถอะ
เป็นละ
แล่น แล่นขาอยู่ท้องน่ะ
กินกับผักกาดผักกาดพี่น้อง ผักกาดบ่หินอันนี้ผักกาดธรรมดา ตัวเขาเฮ็ดน้ำผักนะผักกาดหินพี่น้อง
ผักกาดนี่เฮ็ดบ่ได้บ่
บ่ บ่แซ่บบ่เป็น บ่ยาวเนาะบ่เป็นลำ
บ่
เห็นบ่มันเป็นลำ
โอ้มันก็ดูกรีดเนาะ
แม่น
หากสิบ่แซ่บคือของยา
บ่แซ่บปานใดบ่นัวปานใด
ของยาน่ะบ่ต้องปรุง กินโลด ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกของสาวการ์ตูนก็แซ่บส่ำนี้แหล้วพี่น้อง มาเด้อเอื้อยตั้ง อเมริกากินต้มกบแต่เพิ่นบ่กินดอกเอิ้น ชื่อ กับน้ำผักเอื้อย มื้อนี้เมนูเฮา น้ำผักกับต้มกบน้อย
ขาอ่อนๆ
เป็นหนาวๆมาเลย คือเย็นๆมาเนาะ
อากาศเย็นอีกแล้ว
อากาศหนาวอีกเลยพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนมื้อเดียว
หนาวมาอีกแล้ว
ฮ้อนสองมื้อ หนาวสิบุญหาโคกหาบ่มีดอกบุญก็ได้ โอ้ตักยากแท้กบใหญ่กบเฒ่า
กบทางน้อยไปเจ้า กบทางน้อย
กบก็คือคนต้มนี่แหละ เฒ่าน้อยคือกัน
บ่ โอ้เสือขาดเลยพี่น้องเอ้ย โคตรโพดเนาะ เอ้ยเสือครับพี่น้องเสือขาด อาย
อายเลย
พี่น้อง
จักสิอายเพียงเสือขาดซื่อ
บ่ เขาเสือพน้าหวัน มันน้ำมันเย็นเนาะมันเย็นอะไรผม
กินเบิดหัวมัน
กินหัวเลย โอ้
ยาก มีเรื่องละสุดน้ำหนึ่ง
กินในท้องก็ไม่แห้ง กินแห้งๆก็ไม่แห้ง
พ่อยาแล้วคันกินแห้งๆบ่อิ่มแล้ว
แล้วมันมากินน้ำได้หน่อย กินนั่นนะ ต้มแกงมันมาอิ่มเนาะ ลูกค้ากินแห้งมันเนาะเดี๋ยวยากินน้ำเนาะพี่น้อง ลูกค้ากินตอน มาแต่นี่นะต้ม
มีอีกบ่อ่ะ เทลง
กินก่อน
มีแต่น้ำบ่มีตอนนะ
กินหมดบ่อันตอน
กบกี่โต
คนเลยนะตอนอะไรเดี๋ยวตอน
ตอนนี้มาก่อน ตอนนั้นก็กินหมดโลด มันยังลุกบ่ขึ้นบ่
คนดับ
ข้าวรอบนี้ข้าวอยู่เนาะ รอบดำดิ
อิ่มนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่สำบายปานใด เป็นหนาวๆ ร้อนๆ กินข้าวบ่อยากแซ่บปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ กินบ่แซ่บ
แม่น เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้มีขั้นตอนเฮ็ดน้ำผักให้สาวการ์ตูนให้เบิ่งอีกพี่น้อง
ถ่ายช่องนี้
ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี
บอกคนบอกถ่ายรายการนะพี่